สวัสดีครับ ส่องรถใหม่คลิปนี้มาอยู่กับ Honda Jazz สีใหม่ สีเทา Sonic Grey ครับ ซึ่งสีนี้นะครับจะมีจำหน่ายอยู่ที่ 3 เกรดนะครับ ก็จะมีรุ่น RS คือคันนี้ นะครับ มีรุ่น V Plus และก็รุ่น S ตัวเริ่มต้นนะครับผม ใครสนใจ Honda Jazz นะครับ ก็สามารถมาชมกันได้นะครับ สีเทา Sonic Grey สีใหม่สวยงามมากๆครับ สำหรับ Honda Jazz นะครับ ตัวเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ 1,497 cc นะครับ 117 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาทีนะครับ ให้แรงบิดสูงสุด 146 นิวตันเมตรที่ 4,700 รอบต่อนาที มาดูครับตัวภายนอกนะครับ คันนี้รุ่น RS ไฟหน้าเป็นไฟ LED ครับ พร้อมไฟ Daytime Running Light สวยงามนะครับ กระจังหน้านะครับก็จะเป็นสีดำ Gloss Black แล้วก็มีโครเมียมตกแต่งมาด้วยนะครับ มีสัญลักษณ์ RS นี่ชัดเจน โดดเด่นมากๆนะครับผม สำหรับรุ่น RS นะครับ มีไฟตัดหมอกมาเลยครับผม ตัวล้อนะครับ Honda Jazz นะครับเกรด RS จะเป็นล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วนะครับผม นี่ การตกแต่งครับ RS จะมีการตกแต่งแบบพิเศษมานะครับผมจะเห็นว่า ตัวกระจกมองหลังนะครับจะเป็นสีดำนี่ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีสปอยเลอร์หลังมาเลย กันชนหลังสำหรับรุ่น RS ก็จะเป็นตกแต่งพิเศษมานะครับผม ข้างหลังก็จะมีเหมือนกับเป็น diffuser หลังมาเลยนะครับก็ให้ความเป็นสปอร์ตสวยงามโดดเด่นมากๆ ด้านหลังก็จะมีโลโก้ RS อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับผม แล้วก็สำหรับ Honda Jazz เนี่ยนะครับก็ ที่รู้ๆกันนะครับว่าโดดเด่นครับผมด้วยความอเนกประสงค์ในการใช้งานนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับสามารถปรับรูปแบบได้นะครับผม สามารถปรับได้ถึง 4 รูปแบบนะครับ ไม่ว่าเป็น Long Mode Tall Mode นะครับ Utility Mode หรือว่า Reflex Mode นะครับผม ข้างหลัง เปิดประตูออกมานะครับ การใช้งานนะครับผมก็สามารถปรับพับรูปแบบการใช้งานได้หลากหลายนะครับ ปรับพับเบาะก็ง่ายนะครับ แค่ดึงก้าน แค่นี้พับได้เลยนะครับ พับแล้วก็จะราบเลยนะครับ หรือว่าจะยกเบาะไว้ของทรงสูงก็ได้นะครับผม นี่ข้างหลัง พื้นที่ก็กว้างนะครับเหลือเฟือเลย นั่งสบายๆครับหลังคาก็สูงโปร่งนะครับ ด้านหน้านะครับ ข้างหน้า การตกแต่งก็มีครบถ้วนนะครับผม พวงมาลัย multifunction นะครับมี cruise control นะครับ มีปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับผม มีหน้าปัดนะครับ ตัวหน้าจอที่วิทยุนะครับผมก็จะเป็นระบบสัมผัสนะครับคันนี้ก็ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ ตัวแอร์ก็จะเป็นระบบสัมผัสนะครับ มีช่องเสียบ USB นะครับ นี่ Honda Jazz นี่ครับ Honda Jazz สีเทา Sonic Grey ใหม่ เป็นยังไงบ้างครับ ชอบไหมครับ ถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าใครสนใจรถยนต์ Honda นะครับ ก็ สามารถติดต่อ V Group Honda Car ได้ทั้ง 4 สาขาเลยนะครับ มีสาขาแจ้งวัฒนะนะครับปากเกร็ดเมืองทอง หนองแขม แล้วก็บางกอกน้อยครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ